ก็ขอเจริญสุข ญาติธรรมทุกท่าน ตอนนี้เราก็อยู่ เมืองโบราณ โคกไม้เดน อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ นะก็เป็นเมืองสมัยโบราณตั้งแต่ยุค ทวารวดี แล้วก็ อาณาบริเวณแถบนี้ พระแม่จามเทวี ท่านก็เคยแวะมาพำนัก ในครั้งที่ พระองค์ท่าน เสด็จ กับคาราวานทั้งทั้งหมดขึ้นไปเมืองลำพูน แถวนี้ก็ เป็นที่แวะพัก ของพระนางเจ้าจามเทวี เราทั้งหลายก็ได้เดินทางมาถึงณสถานที่แห่งนี้แล้ว ก็น้อมบารมีหลวงปู่ดู พรหมปัญโย ขอหลวงปู่ได้น้อมอาราธนาเมตตาบารมีตั้งแต่ สมเด็จองค์ปฐม จนถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า กำลังจักรพรรดิทั้งหมด บารมีพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหมดมีหลวงปู่ดูพรหมปัญโยเป็นที่สุด ได้น้อมนำสัพพดวงจิตสัพพวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหมด ตั้งแต่ยุคโบราณ จนมาถึงปัจจุบันตลอดทั้ง ดวงจิตวิญญาณของ พระนางเจ้าจามเทวีตลอดทั้งลูกหลานบริวารของท่าน และผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันทั้งหมด ไม่มีประมาณ ทั้งแถบบริเวณ ภูเขาแห่งนี้ก็ดี บริเวณใกล้เคียงก็ดี บริเวณไกลไปก็ดี ด้วยกำลังบารมีของหลวงปู่ดู พรหมปัญโย ได้น้อมนำทุกจิตทุกดวง มารับกำลังจักรพรรดิเพื่อเพิ่มกำลังเพิ่มบารมีณกาลบัดนี้เทิน พุทธัง ชีวิตังเมโปเชมิ ธัมมังชีวิตังเมโปเช มิ สังฆังชีวิตังเมโปเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูปัชฌา อาจาริย คุณังวันทา มิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตร สิกขา คุณังวันทามินะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ
มัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
สมาธิยามิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเยนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานัง
กโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา
นะโม โพธิสัตโต อาคันติ
มายาอิติภะคะวา
นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย โย โทโส โม อาจิตเต นะพุทธัสมิงปาปะกะโต มายา ขมะทะเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุ โย โทโส โม อาจิตเต นะธัมมัสมิงปาปะกะโต มายา ขมะทะเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุ
โย
โย
โท
โท โส โม หะจิตเต นะ สังฆสมิงปาปะกะโต มายังขมะทะเม กาตังโทสังสัพพะปะปังวินาสันตุ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อภิธานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อภิธานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อภิธานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อภิธานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อภิธานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธาย ยะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสันติสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหังวันทามิตุระโตมหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆ เชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสันติสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหังวันทามิตุระโตมหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสันติสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหังวันทามิตุระโตมหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสันติสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหังวันทามิตุระโต มหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสันติสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหังวันทามิตุระโตมหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสันติสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหังวันทามิตุระโตมหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสันติสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหังวันทามิตุระโตมหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสันติสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหังวันทามิตุระโตมหังวันทามิทาติโยอหังว วันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิสุรโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิสุรโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิสุรโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิสุรโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปัสสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิสุรโตมหาวันทามิทาติโย
วันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ น้อมไปที่หลวงปู่ดู พรหมปัญโย พระหลวงปู่ราธนากำลังบารมีทั้งหมด ตั้งแต่พุทธเจ้าปฐมถึงองค์ปัจจุบันข้างหน้า ขอกำลังบารมีหลวงปู่ได้น้อมนำสรรพจิตสรรพวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ทั่วทั้งเมืองเก่าโบราณโคกไม้เดน ตั้งแต่สมัยทวารวดีก็ดี ยุคใดสมัยใดก็ตามทั้งหมดไม่มีประมาณตลอดทั้ง ดวงจิตของพระแม่จามเทวีและลูกหลานบริวารทั้งหมดและผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน บรรพชนบรรพบุรุษปิยชนทั้งหลายไม่มีประมาณตั้งแต่ในอดีต มาจนถึงปัจจุบัน และสรรพจิตวิญญาณน้อยใหญ่ทั้งใกล้ก็ดีทั้งไกลก็ดีไม่มีประมาณมารับ กำลังจักรพรรดิจากหลวงปู่ดูเพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ ทั้งหมดทั้งปวง สัพ
สัพเพ
เพ
พุทธา สัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาป เจกานัน จะยังพลัง อาลาหันตานัน จะเต เช นะ ราคังพันธา มิ สัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาลาปันตาป เจกานัน จะยังพลัง อาลาหันตานัน จะเต เช นะ ราคังพันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลา ปันตาป เจกานัน จะยังพลัง อาลาหันตานัน จะเต เช นะ ราคังพันธา มิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
ขอบารมีหลวงปู่น้อมนำสรรพจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมด มาฝากกายถวายชีวิตด้วยกันพุทธัง
พุทธัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เบื้องบน
เบื้องบน
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ธัมมัง
ธัมมัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สังฆัง
สังฆัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
แด่พระสาวก
แด่พระสาวก
ของพระตถาคตเจ้า
ของพระตถาคตเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ที่ตรัสรู้แล้วโดยชอบ
ที่ตรัสรู้แล้วโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอบารมีหลวงปู่ได้น้อมนำสรรพจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงรับบุญกุศลแล้วก็ให้ช่วยเหลือ เกื้อกูลซึ่งกันและกันในการสร้างบารมีไปทุกชาติทุกชาติทุกชาติ ลูกหลานพุทธปัญโยทุกท่านนะขอให้มีความสุขกายสบายจิตมีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรมผู้ที่มาสวดมนต์ก็ตามหรือญาติธรรมทางบ้านก็ตาม นะขอให้เปิดสิ่งดีๆช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในการเวียนว่ายตายเกิด ตราบเท่าเข้าถึงพระนิพพาน ในยุคของ หลวงปู่ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรถึงเมืองแก้วพระนิพพานทุกจิตทุกดวงเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ